สามสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์ครับ
ดิฉันชนุตราเพชรมูลค่ะ
ครับแม่มาเจอคุณผู้ชมวันนี้น้องอาร์มครับเขียวสดใส
เขียวสดใสตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
เปิดเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดสัปเอ่อเปิดสัปดาห์วันจันทร์นะครับแต่เป็นวันจันทร์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมโอ้โห
ตอนนี้ สี่โมงสิบเอ็ด นาทีบวกไปประมาณ
ฮะ
สิบห้าจุดเจ็ดหก จุดค่ะ
นั่นแหละนะครับบวกบวกเยอะจริงๆวันนี้นะเนี่ยผมพยายามที่จะดูอยู่ว่าเป็นอย่างไรบ้างบวกสูงสุดของวันไปอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า จุด
ค่ะ
หรือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหกจุดห้าสี่ ณ ขณะนี้นะครับบวกอยู่ สิบหกจุดสี่สาม จุดหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
คือเขียวสดใสจริงๆบวกน้อยที่สุดนะครับบวกไป แปดจุดสองศูนย์ จุดหรือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหกจุดเก้าห้า จุด
ค่ะ
คือพูดง่ายๆตั้งแต่เปิดตลาดน้องงามเห็นเส้นเหลืองไหมฮะ วิ่งปิ้วขึ้นไปเลยอ่ะเออนะฮะก็แสดงว่าบวกกันกระจุยกระจายนั่นแปลว่าอะไรทำไมตลาดคลายตัวแล้วหรืออย่างไรไม่กลัวแล้วเหรอทะลุ
ดีต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไปควรจะขายหรือควรจะซื้อกันแน่เราจะอยู่กับใครครับ
วันนี้คุณวทันจิตสมนึกนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์กลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์พายค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวทันครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ฮะคุณวทันครับณขณะนี้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยทะลุ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเขียวเข้มๆเลยสำหรับวันนี้บวกไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นครับคุณวทันครับ
จริงๆก็ต้องบอกตรงว่าการปรับตัวขึ้นของตลาดในวันนี้เนี่ยก็คงได้แรงหนุนจาก ตลาดหุ้นอเมริกาในวันศุกร์นะเพราะว่าดาวโจนส์เนี่ยวิ่งวิ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงวันศุกร์นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยตลาดก็คงมองว่าเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยเหมือน เหมือนกับว่าจะผ่านจุดที่มันแย่ที่สุดไปแล้วนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับเข้ามาซื้อสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยหนุนให้วันนี้ตลาดหุ้นไทยก็บวกขึ้นมาได้ประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่
ค่ะ
เอเชียในเช้านี้เนี่ยโทษทีในวันนี้เนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ปรับตัวขึ้นกันหมดนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่หนุนตลาดหุ้นในวันนี้ครับ
ฮะแต่ถ้าเราไปดูบวกอยู่ประมาณ
ค่ะ
ศูนย์จุดเก้า แก่ๆหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณวทัน กลับกลายเป็นว่าปริมาณซื้อขายค่อนข้างจะเบาบางนะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเองคุณวทันครับ
ครับก็ถือว่าค่อนข้างเบาบางนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเฉลี่ยเฉลี่ยวันหนึ่งเราก็ บางวันเป็นแสนล้านนะครับ
ฮะ
บางวันกลางๆหน่อยก็ประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ล้านนะครับวันนี้วันนี้นะประมาณ สี่โมงสิบสองเนี่ยอยู่ประมาณสักถ้าถ้าผมตีกลมๆเนี่ยประมาณ หกหมื่น ล้านนะครับ
ฮะ
วันนี้เนี่ยถ้าเกิดเดาคร่าวๆเนี่ยก็คงน่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่น ล้านปิดตลาดวันนี้คงอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านก็
ค่ะ
ก็ยังเป็นมูลค่าการซื้อขายที่ไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลักๆแล้วตลาดฟื้นตัวรอบนี้เนี่ยจริงๆก็ใกล้เคียงกับที่เราประเมินไว้นะครับแต่เราก็มองว่าการฟื้นตัวรอบนี้เนี่ย upside หลัง upside หลังจากนี้คงไม่น่าเยอะเท่าไหร่ นะครับเรายังคิดเรายังเราเรายังมองเหมือนเดิมนะครับว่าตลาด
ฮะ
rebound สักหนึ่งหกหกศูนย์หรือว่าดีหน่อยก็คือหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับเราก็ยัง
ค่ะ
ให้ upside ของตลาดเพียงแค่นี้ครับจริงๆถามว่ามูลค่าการซื้อขายของตลาดที่เบาบางเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเรื่องของความที่
ครับ
ตลาดยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับว่าว่าประเด็นที่ ที่ไม่ดีเนี่ยจะจะจะหายไปแล้วซึ่งเราก็มองว่าประเด็นที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ยัง เดี๋ยวก็จะกลับมาวนเวียนหาเราอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นทำให้มูลค่าการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเบาบางครับ
ฮะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆปกติแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าตลาดเขียวอย่างนี้เนี่ยมันจะต้องมาพร้อมกับมูลค่าการซื้อขายที่หนาแน่นเพราะฉะนั้นลักษณะนี้มันก็อาจจะเป็นการเข้าซื้อในบางกลุ่มบางตัวเท่านั้นเองใช่ไหมครับคุณวทันครับ
ครับใช่ครับก็วันนี้ก็จะเห็นแรงซื้อหลักๆก็จะอยู่ในพวกกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็อาจจะมีท่องเที่ยวปนๆเข้ามาบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็เราก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่าหนึ่งหกเจ็ดศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหกแปดศูนย์เนี่ยเป็นโซนที่ต้องต้องลดพอร์ตครับ
อ่าเพราะฉะนั้นณจุดนี้เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ใครที่ถือหุ้นอยู่อาจจะยังไม่ต้องขายรอไปอีกสัก สิบถึงสิบห้า จุดก็ก็ก็ทำกำไรได้เลย
จริงๆผมว่าโซนนี้ก็เริ่มเริ่มแบ่งบ้างก็ได้ครับอาจจะแบ่งสักไม้นึงก่อนแล้วถ้าขึ้นอีกก็ก็ขายเพิ่มก็ได้ครับ
อ่านะครับแล้วการยืนของมันเนี่ยคุณวทันคิดว่ามันจะยืนข้ามข้ามสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนไหมฮะ
เออผมคิดว่ามีโอกาสนะครับที่ที่ช่วงช่วงต้นต้นเดือนของมิถุนายนในตลาด ยังมีลักษณะของของเชิงบวกอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามให้ระวังช่วงกลางเดือนให้ดีเพราะช่วงกลางเดือนเนี่ยจะมีประชุมเฟดนะครับซึ่งอันนี้ถือเป็นความเสี่ยงที่ที่รออยู่นะครับเพราะว่า คือตลาดอาจจะมองว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยอาจจะผ่านจุดที่มันสูงสุดไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ให้ระวังว่าคือวันนี้เงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยอยู่ประมาณประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เป้าหมายที่เฟดต้องการเนี่ยคือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต่อให้เงินเฟ้อลงมาแต่มันยังไม่ถึงเป้าหมายที่เฟดเขาอยากได้เขาอยาก
ฮะ ครับ
ค่ะ
ให้มันต่ำกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าเฟดยังมีโอกาสที่จะเข้มงวดนโยบายทางการเงินได้ครับ
ครับคือคือจากความรู้สึกนะคุณวทันคำถามนี้อาจจะคือดูเหมือนว่าบทวิเคราะห์หรือเอ่อกูรูต่างๆออกมาบอกเนี่ยอีกเดือนสองเดือนจะเข้าสู่ภาวะถดถอยอีกเดือนสองเดือนจะเห็นของจริงแต่กลับกลายเป็นว่าณขณะนี้เอง
ค่ะ
ตลาดหุ้นพยายามที่จะบอกว่าเรื่องของเฟดมันคลายความน่าวิตกกังวลลงไปแล้วมันดูแปลกๆไหมฮะคุณวทัน
ผมคิดว่ามันคือการการเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการแรลลี่ในในตลาดหมีดีกว่าก็คือในตลาดหุ้นที่เป็นขาลงเนี่ยมันก็มีจังหวะของการแบบเด้งขึ้นมาบ้างเหมือนเหมือนเหมือนอย่างเช่นช่วงนี้ใช่ไหมครับแต่เราก็ยังมองเหมือนเดิมว่าตลาดหุ้นตอนนี้เป็น
ฮะ
เป็น bear rally อยู่ก็คือว่ามีการเด้งขึ้นมาแต่เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวก็จะลงมาอีกรอบหนึ่ง
ห้าอ่า
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่อย่างที่คุณพิธีกรพูดไปคือเรื่องของ recession เรื่องของเงินเฟ้ออะไรต่างๆนานานะวันนี้ปัญหาพวกนั้นเนี่ยมันยังไม่ถูกแก้ครับมันยังมันยังคงอยู่กับเราครับ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับเพราะฉะนั้นกรอบใหญ่กรอบใหญ่ยังมองลงอยู่นะครับคุณวัฒนครับ
ใช่ครับยังยืนยันเหมือนเดิมครับหกศูนย์แปดศูนย์ครับแถวๆนั้นครับ
ครับได้ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณวัฒนคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับอ่านะฟังเสียงได้นักวิเคราะห์ถ้าเกิดตลาดมันขึ้นแบบยั่งยืนแข็งแรงจะเสียงคึกคักแต่อันนี้ยังคงเรียบเรียบ
อ่า
กรอบใหญ่ยังคงมองลงอยู่แต่นี่คือการต้องบอกว่าภาษาหุ้นก็เรียกว่าเด้ง เด้งนะฮะเอ่อเมื่อมันลงไปเยอะๆมันก็เด้งขึ้นมาเขาก็จะมองจำกัดว่าจากหนึ่งหกห้าห้าตรงนี้ เต็มที่ก็คือหนึ่งหกเจ็ดศูนย์หรือหนึ่งหกแปดศูนย์เพราะนั้นแกปช่องว่างที่เหลืออยู่ไว้ทำกำไรนี่อาจจะน้อยหน่อยนะครับอ้าว
อ่ะ
ยังคงมองลงอยู่ยังคงมองลงอยู่นะครับตลาดมีสองข้างไม่ไม่บวกก็ลบมีอยู่สองอย่างแค่นี้แหละเอามาเรื่องอื่นกันบ้างครับคุณผู้ชมครับน้องอาร์มเราจะไปเรื่องไหนกันดีสำหรับช่วงคือวันนี้ต้องบอกว่า เนื้อหาสาระเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
ไปที่ตลาดคริปโตเคอเรนซีกันหน่อยไหมน้องอาร์ม
ไปกันหน่อยนะคะ
ที่บอกว่ากลต.เขาออกมาเอ่อ
เรื่องผลตอบแทนสินทรัพย์นะคะดิจิทัลที่ถือว่าได้รับความนิยมจริงๆล่ะกลต.เนี่ยก็มองว่าตอนนี้สินทรัพย์ดิจิทัลในไทยเองนะคะเป็นผลตอบแทนที่ติดลบนะคะเหรียญคับเองให้ผลตอบแทนติดลบมากที่สุดเลยค่ะเป็นข้อมูลที่กลต.เนี่ยเอามาจากข้อมูลณวันที่
ถูกต้องอืม
ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะไปมองถึงตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วโลกที่มีมูลค่าตามราคาตลาดค่ะอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐและมีมูลค่าการซื้อขายล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเก้าแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวันโดยตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลตอบแทนสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะได้รับความนิยมในไทยก็ยังให้ผลตอบแทนติดลบอยู่ค่ะ
คือตัวที่ได้รับความนิยมในไทยเนี่ยผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมายังคงติดลบอยู่นะครับทีนี้
ใช่ค่ะ
เขามีบอกด้วยใช่ไหมว่าเหรียญอะไรติดลบเท่าไหร่อ่าอย่างเช่นเหรียญ เค ยู บีเหรียญคัพนะครับติดลบที่
ค่ะ
หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์เยอะนะเยอะนะสองในสามเลยนะตามมาด้วย
เกินครึ่งไปอีกอะค่ะ
เอ็กซ์ อาร์ พี ลบไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
หนักนะครับ Ethereum ลบไป สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า เปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ใช่เหรียญ <laughs> Bitcoin ลบไป สามสิบหกจุดห้าแปด แต่ถ้าเป็นสินทรัพย์ที่เรียกกันว่า commodity
ค่ะ
ถ่านหินให้ผลตอบแทนสูงสุดตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุด เก้าสี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
น้ำมัน สี่สิบสามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียม สามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ทองคำยังบวกนิดหน่อยนะครับ สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอไปตลาดหุ้นไทย ลบ สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กลต.เขาออกมาเปิดเผยผลตอบแทนของสินทรัพย์แต่ละตัวนะฮะส่วนอัตราการใช้น้ำมันเนี่ยเห็นบอกว่า ราคาน้ำมันดิบปรับเพิ่มมีความแนวโน้มต้องการใช้เพิ่มขึ้นในช่วงหยุดยาว
ความต้องการเพิ่มขึ้นค่ะ
Memorial Day ของสหรัฐอเมริกาถูกไหมฮะ
ถูกต้องนะคะ
ก็ใครที่ยังไม่เติมน้ำมันไม่ต้องรอแล้วครับไปเติมซะเพราะเห็นพรุ่งนี้ดีเซลก็จะขึ้นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
จะขึ้นอีกเหรอคะ
ดีเซลดีเซล
จะขึ้นอีกค่ะวันนี้ก็มีการประชุมกันแล้วเขาก็บอกว่าจะขึ้นอีกในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมกบนขอปรับขึ้นดีเซลลิตรละหนึ่งบาท
ฮะ อ่า
มีผลพรุ่งนี้เลยค่ะ
ครับนะครับก็จะเป็นราคาน้ำมันดีเซลณขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่เก้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
ค่ะ
สัปดาห์ก่อนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดเหรียญนะคิดดูดิขึ้นมาสิบเอ็ดเหรียญน่ะเพราะฉะนั้น
ส่วนบ้านเราเองถ้าดูจากตัวเลขกบนนะคะตอนนี้ขายอยู่ที่ลิตรละ
อืม
สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ราคาขายปลีกก็จะเป็นลิตรละ สามสิบสองจุดเก้าสี่ ค่ะ
ฮะพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมพอชมรายการนี้เสร็จออกไปบนท้องถนนข้างนอกปั๊มน้ำมันก็จะเต็มไปด้วยรถรถใช้น้ำมันดีเซล
ภาคขนส่งค่ะ
ส่วนเบนซินนี่ผมดูแล้วคงไม่รอดนะฮะ
โอ้โห
วันสองวันนี้แหละ
ขึ้นอีกเหรอคะ เรานี่ไงเบนซิน
แน่นอนนะ เออเบนซินก็คงจะวันสองวันนี้แหละฮะตอนนี้เท่าไหร่ละแก๊สโซฮอล์เก้าห้า
เราต้องทำใจรอค่ะ
สี่สิบสามบาทเท่าไหร่อ่ะสี่สิบสามหรือสี่สิบสี่แล้วจำไม่ได้
สี่สิบสามจุดแปดห้าค่ะ
สี่สิบสามแปดห้าเหรอล่าสุดเติมนี่สี่สิบสามบาทห้าสิบนะฮะอันนั้นน่ากลัวมากเอ้ยหรือสี่สิบสี่แล้วอ๋อช่างมันเถอะครับ
โอ้โห ยังยังไม่ถึง
ถึงเวลาก็ต้องขับรถเข้าปั๊มอยู่ดี
แล้วก็ราคาน้ำอัดลมก็จะเพิ่มขึ้นนะคะอย่างล่าสุดเองเนี่ยนะคะนายกสมาคมค้าส่งและค้าปลีกไทยก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าบริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มน้ำอัดลมเป๊ปซี่
อ่า ฮะ
ใครชอบทานนะคะจะแจ้งปรับราคาขึ้น หนึ่งถึงสอง บาทค่ะเริ่มคือต้นเดือนมิถุนายนนี้ไปเลยนะคะน่าจะมาจากต้นทุนแพคเกจจิ้งด้วยที่เพิ่มสูงขึ้นทั้งขวดพลาสติกกระป๋องอลูมิเนียมขณะที่เครื่องดื่มน้ำอัดลมแบรนด์อื่นๆค่ะน่าจะทยอยปรับราคาขึ้นตามค่ะ
ฮะ อ่านะอ่ะไม่เป็นไรก็ใครหลายคนเดี๋ยวนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยการไม่ดื่มแล้วนะครับแต่ว่าบางคนยังชอบรสชาติอยู่ก็คงจะต้องเจอราคาใหม่นะฮะอ่ะนั่นก็คือชีพจรเคลื่อนไหวเศรษฐกิจทั่วๆไปในช่วงแรกกลับเข้ามาโอ้โหมีแต่เรื่องร้อนๆทั้งนั้นครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ใช่ค่ะ